สรุปได้หรือยังว่า สติปัญญาของพระเจ้าคืออะไรจ๊ะพี่น้อง คืออะไรคะ
อ่า
คือพระเยซูค่ะพี่น้อง อย่างนี้ค่ะพี่น้องที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย พระเจ้าบอกว่า ไอ้ที่มนุษย์ พยายามที่จะคิดค้น วิธีปฏิบัติธรรมวิธีทำบุญมากมายก่ายกองเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์ เพื่อที่จะไปสวรรค์ไม่ต้องตกนรกอ่ะ มันคือสติปัญญามนุษย์ทั้งนั้นคิดเอาไงคิดเองทำเองอ่ะ คิดเองว่าอะไรดีอะไรชั่วแล้วก็คิดเองว่าจะทำบุญแบบไหนถึงจะได้บุญถึงจะได้ขึ้นสวรรค์นั่นคือสติปัญญามนุษย์ แต่พระเจ้าผู้ทรงสร้างสวรรค์สร้างนรกและสร้างโลกนี้และสร้างมนุษย์ให้มาอยู่ในโลก เป็นผู้นั้นที่ ในพระคัมภีร์บอกไว้เป็นผู้นั้นที่กำหนดกฎเกณฑ์ ว่ามนุษย์เอ๋ยผู้ที่พระเจ้าสร้าง ผู้ที่ล้มลงในความบาปตั้งแต่มนุษย์คู่แรกเจ้าจะไปสวรรค์โดยวิธีใดผู้นั้นที่กำหนดวิธีไว้ก็คือพระบิดาในสวรรค์ บอกไว้ว่าพระเยซูที่เป็นพระบุตรองค์เดียวของเรานี่แหละที่จะมาตายไถ่บาปให้พวกเจ้าแล้วฟื้นจากตายเพื่อให้เจ้าน่ะกลับสวรรค์โดยการมาเชื่อในพระเยซูผู้ที่ไถ่บาปให้เจ้าแล้ว และถ้าเราเชื่อแบบนี้เราต้อนรับพระเยซูเราติดตามพระเยซูเรานมัสการพระเยซูในฐานะเจ้าชีวิต ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดนั่นแหละคือสติปัญญา อย่างอื่นคุณจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้และคุณไม่เชื่อเรื่องนี้คุณกลายเป็นคนโง่เขลาทันที เนี่ยเพราะฉะนั้นสติปัญญาคือพระเยซูอันดับแรกนะคือพระเยซูสติปัญญา คือพระเยซูและอยู่ในพระเยซูแต่ทีนี้พระเยซูอยู่ที่ไหนตอนนี้ พระเยซูอยู่บนสวรรค์ แล้วพระองค์ส่งใครลงมาอยู่ในเราที่บอกว่ามาสอนเราถึงความจริงทุกอย่างใคร
พระวิญญาณบริสุทธิ์
พระวิญญาณบริสุทธิ์ปรบมือให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ปรบมือให้พระเยซู อันดับแรกและอันดับสองปรบมือให้พระวิญญาณบริสุทธิ์และผู้ที่วางแผนทั้งหมดคือพระบิดาในสวรรค์พระเจ้าทั้งสามพระภาคทำงานร่วมกันนี่คือสติปัญญาของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ที่ทำกับมนุษย์ นี่คือสติปัญญาที่แม้แต่ทูตสวรรค์ ที่พระองค์สร้างมาก็รอคอยที่จะเห็นสิ่งนี้ พระสติปัญญาของพระเจ้าถูกเปิดเผยในพระเยซูถูกเปิดเผยในคริสเตียน พี่น้องแม้แต่ทูตสวรรค์ยังรอคอยดูว่าเอ๊ะพระเจ้ามีแผนยังไงที่จะไถ่มนุษย์ทั้งโลก มีแผนยังไงที่จะช่วยกู้มนุษย์แล้วกู้สิ่งที่มันล้มลงในความบาปก็คือโลกใบนี้ด้วย พระองค์รอทูตสวรรค์ก็รอคอยที่จะดูอยู่และพวกเราที่มาเชื่อในพระเยซูนั้นเป็นผู้ที่มีสติปัญญาจากพระเจ้า สรุปว่าสติปัญญาของพระเจ้าคือพระเยซู และพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะพี่น้องค่ะ